มาเล่าเรื่องตอนที่ หกสิบเจ็ด นะครับผม เรื่องนี้ก็จะเป็น เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งซึ่งยืนยันว่า ตายแล้วไม่สูญชีวิตหลังความตายนั้นมีจริงนะครับ เรื่องที่มาเล่าส่วนใหญ่นะผมจะเล่าจากประสบการณ์ ของตัวเองบ้างนะครับหรือคนใกล้ตัวที่เราเชื่อถือได้อย่างเงี้ยนะครับผม เพราะอย่างที่ว่าเนี่ยเรื่องดีๆเนี่ยคนกล้าเล่ายากโดยเฉพาะเรื่อง นะครับชีวิตหลังความตายการเผชิญยมทูตนะครับผม ตายแล้วฟื้นอย่างเงี้ย เพราะความเสี่ยงสูงมากนะครับ ในโลกปัจจุบันเนี่ย คนเล่าเรื่องดีหวังดีจริงอาจจอดก่อนนะครับผม คนไม่เชื่อก็เยอะ แต่ผมเองนะไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้มาก่อนไง หลังจากเจอเองนะครับ ก็ทำให้ผมเนี่ย สามารถคิดได้ในหลายเรื่องนะครับเจอเรื่องซ้ำๆไม่ว่ากฎแห่งกรรมอย่างเงี้ยเลยสามารถกล้ามาเล่าได้เพราะผม อยู่กับความมืดและเชื่อ ถือในสิ่งที่ เป็นมิจฉาทิฏฐิมาก่อนอย่างเต็มรูปแบบเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยกล้ามาเตือนกล้ามาเล่าเพราะผมเชื่อว่า ถ้าหลายเรื่องเนี่ยทำให้คนพันอย่างผมเนี่ยกลับมาทำบุญนั่งสมาธิไปหาพระอริยเจ้าทำบุญอย่างเต็มที่ได้เนี่ยปฏิบัติพระกรรมฐานอย่างเต็มที่ได้เนี่ย คนที่มีอัจฉาสัยคล้ายๆกันที่ไม่เชื่อมาก่อนน่ะไม่เชื่อคนง่ายมาก่อนกลัวโดนหลอกบ้างละนะครับเราประสบการณ์เราไม่ถึงแล้วเราไม่เชื่อเรื่องพวกนี้มันไม่แปลกนะ แต่ว่าเราจะไม่เชื่อใครทั้งชีวิตนะไม่ได้ เพราะว่าคนที่หวังดีจริงกับเรามีและต้องการให้เราป้องกันตัวให้รอดพ้นภัยจากอบายภูมิภัยจากสิ่งที่มองไม่เห็นนั้นมี และมีไม่น้อยซะด้วยนะครับที่จะมาทำลายชีวิตของเราเนี่ยมาทวงความเจริญนะครับชีวิตนั้นนะครับมีน้อยนะครับกว่าที่แต่ละคนจะตั้งหลักปักฐานได้นะครับโดยเฉพาะการเกิดใหม่ในทางธรรมนะยากมาก เราต้องเจอเพื่อนดีพระดีประสบการณ์ดีๆนะครับ ที่จะสอนจะสั่งนะครับ เอามาปรับปรุงตัวเองเป็นหลักใจได้นะมันยาก นะฮะต้องหาคนที่หวังดีแล้วก็กล้าเตือนตรงๆนี่เอาละครับเนี่ยนะครับ เป็นมูลเหตุในการทำการเล่าเรื่องราวอจินไตยทั้งหลายนะครับผม มาเข้าเรื่องกันเลยเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าจาก เพื่อนแฟนคลับนะครับเพื่อนคนหนึ่งซึ่งเป็นแฟนคลับขาประจำซึ่งปฏิบัติพระกรรมฐานด้วยกันนะเธอมีเรื่องเล่าน่าสนใจเรื่องนี้เกิดกับเพื่อนแม่เธอ คุณแม่ของเธอเนี่ยก็เป็นพยาบาลอยู่ ที่จังหวัดสงขลานะครับไม่ขอบอกอำเภอก็แล้วกันนะฮะผมและเรื่องนี้เกิดกับ เพื่อนของคุณแม่ซึ่งเป็นพยาบาล ในกลางดึกคืนหนึ่งนะครับดึกสงัด คุณพยาบาลท่านเนี้ย นะครับคุณน้าพยาบาลซึ่งเป็นเพื่อนกับคุณแม่ของผู้ที่ส่งเรื่องเล่ามาแฟนคลับคนนี้นะครับ เล่าให้ฟังว่าช่วงนั้นน่ะ เป็นช่วง ที่ดึกและคนไข้เนี่ยหลับกันหมด อยู่ๆเนี่ยนะครับ คุณน้าพยาบาลเนี่ย ก็เห็นมีผู้ชายคนหนึ่งไม่ใส่เสื้อ แต่นุ่งผ้าสีแดงนะเดินเข้ามาในวอร์ด เดินแล้วก็เดินไปตามเตียงต่างๆเนี่ย แล้วค่อยๆก้มดูหน้า ดูหน้าคนไข้ทีละเตียงทีละเตียง บางเตียงก็ก้มดูเฉยๆนะครับ บางเตียง ผู้ชายคนนี้ก็หยิบแหวนขึ้นมาและสวมไปที่นิ้วคนไข้สวมเสร็จก็ถอดเหมือนว่ามันไม่พอดีอย่างนั้นน่ะ แล้วก็เดินเตียงถัดไปเตียงถัดไปทำอยู่อย่างเงี้ย เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นก็ใช้เวลานะยาวนานอยู่พอสมควรคุณน้าพยาบาลเนี่ย ก็ยังงงตัวเองเลยหลังจากเกิดเหตุการณ์ว่าเอ๊ะทำไมไม่ถามแล้ว มันเป็นเวรดึกแล้วปกติเขาก็ไม่ให้เข้ามาแล้วอ่ะ แกก็ เหมือนโดนสะกดอ่ะแกก็งง แกก็ค่อยๆดูตามผู้ชายคนนี้ไปแต่ละเตียงเลย จนถึงคนไข้เตียงหนึ่งเนี่ย ผู้ชายคนนี้ก็สวมแหวนให้และเหมือนว่าสวมได้พอดี ก็ไม่ยอมถอดคืนหลังจากนั้นเนี่ย เขาก็เดินออกนอกวอร์ดผู้ป่วยไป น้าพยาบาลก็มองแล้วงงๆ จนตอนเช้าเนี่ย แกก็มาทราบว่าคนไข้ที่โดนสวมแหวนคนสุดท้ายเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว อันเนี้ยนะครับ แกก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมแกไม่เดินเข้าไปถามผู้ชายคนนี้บอกมาทำไม อันเนี้ยก็เป็นเรื่องแปลก ซึ่งเกิดขึ้นจริง สำหรับ โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดสงขลาก็แล้วกันนะครับผม เหตุการณ์ทำนองเนี้ยผมเคยเล่าไว้ในรู้สึกจะเล่มเกี่ยวกับใช้วัตถุมงคลแล้วก็ เอ่อ เล่มสามนะครับเกี่ยวกับยมทูตเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยดังที่เคยเรียนว่าพบพี่คนหนึ่ง เจอเรื่องเหตุการณ์ทำนองนี้เหมือนกันในโรงพยาบาล อันนั้นน่าจะเป็นโรงพยาบาลเกี่ยวกับทหารเรือนะครับผม ซึ่งญาติแกเป็นมนุษย์กบอย่างเงี้ย และแกเจอเหตุการณ์เนี้ยที่หลวงพ่อฤาษีเนี่ยมาช่วยต่ออายุขัยให้ เอ่อพี่ชายของแกซึ่งเป็นครูฝึกมนุษย์กบ แล้วก็ ในตอนนั้นน่ะ ตอนแรกแกก็ไม่เชื่อเหมือนกันซึ่งพี่แกเล่าว่าเฮ้ยมีคนจะมาเอาตัวพี่แกเนี่ยผมเล่าคร่าวๆนะ แกก็ไม่เชื่อแกบอกโอ้ โอ้เป็นทหารทำไมเชื่อเรื่องอย่างเงี้ยตอนนั้นแกก็ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เหมือนกันไง อ่า แล้วแกก็เล่าว่านั่นน่ะ พี่ชายแกบอกว่านั่นน่ะ หลวงพ่อน่ะมาช่วยเขาเอาหลวงพ่อมาแทนหลวงพ่อฤาษีเนาะในสมัยนั้น ท่านบอกเนี่ยท่านมาช่วยขอให้เนี่ย คุณครูฝึกมนุษย์กบคนเนี้ย มีชีวิตต่อ เพื่อที่จะ ช่วยเหลืองานของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนาะ หลวงหลวงพ่อเนี่ยท่านบอกว่าที่ท่านมาต่อให้เนี่ยท่านก็เต็มใจต่อให้นะ ขออย่างเดียวอ่ะขอให้ทำประโยชน์ยิ่งใหญ่นะครับให้แผ่นดินของเราเนี่ย พี่คนนั้นก็ร้องไห้ใหญ่เลยนะเขาบอกแกไม่เชื่อตอนหลังก็คือ หลวงพ่อเนี่ยมรณภาพแกเลยเชื่อว่าสิ่งนั้นน่ะซึ่งพี่ชายแกที่เป็นมนุษย์กบอ่ะ เล่าอ่ะเป็นจริงอันนี้ผมก็เล่าให้ในละเอียดเล่มในเล่ม รู้สึกจะเป็นเล่มสามเกี่ยวกับวัตถุมงคลเกี่ยวกับกายสิทธิ์ ในโรงพยาบาลเนี่ยผมเองเนี่ยก็เจอหลายรอบ ดังที่เรียนว่าผมเนี่ยไม่เชื่อเรื่องวัตถุมงคลทั้งที่ก่อนเกิดอุบัติเหตุใหญ่นะครับ ผมเนี่ย ก็ได้รับคำเตือนจากท่าน ทั้งท่านอาจารย์มหาเมฆวัดป่าขวางและหลวงปู่เปลื้องปัญญาวันโตให้ใส่วัตถุมงคล ซึ่งปกติสองท่านนี้เป็นอาจารย์สอนวิปัสสนา ท่านจะไม่เน้นเรื่องนี้โดยเฉพาะหลวงปู่เปลื้องเนี่ยแม้แต่ท่านอาจารย์มหาเมฆเองเนี่ยท่านก็ แม้จะสอนหลักการใช้กายสิทธิ์นะแต่ คือถ้าไม่ถึงชีวิตนะครับหรือสำคัญจำเป็นจริงๆท่านจะไม่ค่อยพูดเรื่องนี้แต่ครั้งนั้นท่านเตือนแล้วเตือนอีกเนี่ยผมยังดื้อ ผมก็เลยอยากมาบอกมาฝากเพื่อนๆไว้ว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย ครูบาอาจารย์นะท่านเห็นอนาคตและเห็นไกลกว่าเรา การพกวัตถุมงคลนะครับอย่างน้อยรูปของหลวงพ่อกวยรูปของหลวงปู่หมุนเนี่ยพกเข้าไปเถอะ เพราะว่าโรงพยาบาลนะมันอาถรรพ์มันมากท่านอาจารย์มหาเมฆเคยบอกว่าเข้าไปเนี่ย เหมือน ถ้าภาษาทหารเขาเรียกว่าคิวโซนอ่ะ มันเป็นที่ของเขามันไม่ใช่ที่ของเราเนาะมันมีการตายซับซ้อน คนหมดอายุไขเนี่ย คนหมดอายุไขจริงๆเนี่ยมันน้อยจะตายก่อนอายุไขเนี่ยมันเยอะ ย้ำอีกครั้งนะครับสำคัญและจำเป็นมากเวลาเจ็บป่วยให้พกรูปครูบาอาจารย์ของเราเนี่ยเข้าไปรูปหลวงพ่อวัดปากน้ำก็ได้นะครับหลวงปู่หมุนหลวงพ่อกวยรูปท่านอาจารย์มั่น นะครับแล้วบอกขอบารมีครูบาอาจารย์นะให้คุ้มครองรักษานะ อันเนี้ยสำคัญและจำเป็นมากเพราะว่าผมเองนะเคยเจอมาแล้ว ตอนนั้นน่ะไปเลื่อมใสในพวกที่ไม่ใส่วัตถุมงคลขนาดมีอาจารย์ดีอย่างท่านอาจารย์มหาเมฆกับหลวงปู่เปื้องน่ะหลวงปู่เปื้องเรียกไปแล้วเฮ้ย ถ้ามีครูบาอาจารย์ที่ดีนะรู้จักหลวงพ่อเกษมเนี่ยหลวงพ่อเกษมสุสานไตรลักษณ์หรือหลวงปู่ดูเนี่ยหลวงพ่อฤาษีนะ ควรจะพกวัตถุมงคล ตอนนั้นก่อนเกิดอุบัติเหตุใหญ่นะคุณดูเนี่ยคือความโง่ของคน คือความยโสโอหังของผมเนี่ยมาเล่าให้ฟัง คือแทบจะตายโหงมาแล้วอะถึงรอดกลับมามาบอกได้ว่าเฮ้ยคุณมาเล่าได้ว่าอย่าเลยอย่าทำตัวเหมือนผมนะ วัตถุมงคลพกไปเถอะไม่หนักเท่าไหร่หรอก จะสามารถทอนพลังกรรมเนี่ยได้ อันนี้มันก็เรื่องจริง ที่ปางตายเนี่ย ให้หายป่วยเร็วเนี่ยทำได้ที่จะตายโหงเนี่ยท่านจะทอนให้เนี่ยให้มีชีวิตกลับมาสร้างบารมีปฏิบัติธรรมพระกรรมฐานต่อนะได้ คือผมอะ ทำตัวอวดฉลาดมาก่อนนะครับเนี่ย ทำตัวแข็งข้อกับครูบาอาจารย์มาก่อนโดยซึ่งไม่ ยอมรับรู้เหตุผลสิ่งที่ครูบาอาจารย์เตือน นะครับผมเพราะนึกว่าเฮ้ยปฏิบัติกรรมฐานได้แล้วพระอยู่ที่ใจจริงๆไม่ใช่ตราบใดที่ยังมีกิเลสอยู่นะพระยังไม่อยู่ที่ใจนะ และถึงที่สุดแห่งการปฏิบัติจริงๆนะต่อให้ได้มรรคผลนิพพานเขาก็จะไม่ประมาทนะ ยิ่งได้มรรคผลนิพพานเนี่ยเขาไม่ได้ประมาทนะไม่ได้ปฏิเสธพระรัตนตรัยภายนอกอันมีทั้งพระเครื่องเครื่องรางแต่จริงๆแล้วเนี่ย ครูบาอาจารย์ประสาทให้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางตะกรุดอะไรหลายอย่างเนี่ยเป็นอานุภาพของพระพุทธคุณนะคุณแต่มันอยู่ต่างรูปลักษณ์เท่านั้นเอง คนฉลาด ต้องใช้ประโยชน์ได้จากทุกสิ่ง นะครับผมพูดคำนี้บ่อยๆที่ท่านอาจารย์มหาเมฆเตือนไว้นะ อาลองกลับไปคิดกลับไปฟังดูก็แล้วกันนะครับผมเพราะผมอะ เจอมาก่อนนะครับปางตายมาก่อน และอีกเรื่องหนึ่งเรื่องยมทูตเนี่ย ผมเชื่อนะครับ ผมเชื่อว่าประสบการณ์พบยมทูตก็ดีนะครับผม หรือมีญาติพี่น้องมาเตือนภัยก่อนเกิดอุบัติเหตุใหญ่นะครับหรือชีวิตหลังความตายก็ดีเรื่องเล่านะที่ตายแล้วฟื้น เชื่อเถอะครับว่าไม่ใช่มีแค่ผมเนี่ยเราเนี่ยลองเปิดใจแล้วฟังเรื่องเล่านะครับอาจจะเป็นที่ทำงานอย่างเงี้ย หรือคุณเคยไปเยี่ยมคนป่วยหนักไหม อ่า คนป่วยหนักถ้าคุณกลัวที่จะโดนหลอกเนี่ยญาติคุณที่ป่วยหนักเพื่อนคุณที่ผ่านความตายมา คนเหล่านี้ จะมาเล่าเรื่องราวหลายอย่างเพราะอย่าง ที่เคยเตือนไว้นะครับว่าเราเนี่ยไม่สามารถเรียนรู้ทุกเรื่องราวในโลกได้นะ เราจะต้องยอมลดทิฏฐิ เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางไกลออกจากวัฏสงสารและการที่ใช้ชีวิตอยู่เนี่ยครับให้ประสบ ความสำเร็จเร็วที่สุดนะครับผม หลักการทำทานนะครับการสวดการเจริญพระกรรมฐาน การชำระหนี้สงฆ์การช่วยบริจาคโลหิตสร้างโรงพยาบาล ให้โอกาสน้องหมาน้องแมวนะครับคนบ้านไฟไหม้ทหารหารซึ่งเจ็บป่วยนะครับปางตายพิการจากราชการสนามชายแดนมาอย่างเงี้ย ถ้าคุณช่วยเขาจะได้มหัตถกุศลอันยิ่งใหญ่เอาไว้ช่วยตัวเอง ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้บอกให้เชื่อผมนะ ที่จะเล่าเรื่องทั้งหมด จะบอกว่าชีวิตหลังความตายมีจริงถ้ายมทูตมีจริง ไกลจากนั้นนรกนะครับ อบายภูมิทั้งสี่หรือแม้แต่สวรรค์คุณจำได้ไหม ที่ผมนั่งสมาธิไปเลยแม้ขนาดไปดาวดึงส์อ่ะ แต่มีอาหารนะไม่เพียงพอมีไม่น้อยด้วย ผมถึงพยายามมาบอกรายชื่อพระอริยเจ้าการตั้งกองทุนให้พ่อให้แม่เพื่อทับทวีกุศลน่ะ ให้มากมหาศาลนะครับ จะไปดาวดึงส์อยู่จาตุนะครับ จาตุมหาราชิกานะครับ หรือการมีชีวิตอยู่ในวันนี้เราจะต้องเห็นผลทานเอาผลทานมาช่วยตอนมีชีวิต ให้ฐานะเราดีขึ้นคุณดูวันนี้สิชาวโลกเจออะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับเราจะต้อง พลิกทุกอย่างทุกความรู้ของครูบาอาจารย์ในส่วน ที่เคยตักเตือนนะครับ ทั้งคาถามหาลาภคาถาพระศิวลีคุณแม่บุญเรือนนะครับของหลวงพ่อกวยนะครับผม คาถามหาลาภต่างๆคาถาเงินล้านนะครับ การทำกฐินทานนะครับผมการแบ่งสรร ปันส่วนนะครับเงินเอาไว้เป็นกองทุนสำรองต่างๆในชีวิตเนี่ยเราต้องใช้ทำบัญชีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เพื่อเอาไว้สู้ศึกทั้งโลกนี้และโลกหน้านะคือเราต้องช่วยอ่ะต้องแชร์ประสบการณ์กัน ถ้าเพื่อนๆมีเรื่องราวดีๆอย่างเงี้ยนะครับก็ มาเล่าสู่กันฟังได้นะครับผมผมก็จะหาเรื่องราวดีๆจากคนใกล้ตัวเนี่ย เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ อันนี้ก็ ไม่ได้เล่าให้เชื่อนะไม่ได้เล่าให้เชื่อแต่จะเป็นข้อคิดให้คุณเนี่ย เอาไว้ป้องกันภัยให้ตัวเองขอบพระคุณมากนะครับและขอบพระคุณน้องที่ส่งเรื่องราวนี้นะครับมาให้นะครับ ขอขอบพระคุณนะครับผม เพื่อนๆอีกครั้งครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ